ยไถทำกำลังงามจ้ะพี่น้องกำลังงามจ้า ตะวันกำลังจะตกดินเด้อ ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ บักตาลล้นหลายตาลสุกล้นหลายแห้งเอาไปเฮ็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮา เสียดายอ่ะ ไอ้น้อยสิเฮ็ดให้กินเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆท้องฟ้าตอนเย็นสวยงามอุ้ยหอมตาลมากเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะตาลสุกหอมจริงๆเลยอ่ะ โอ้ยอยากเฮ็ดเด้ขนมมันคือเมื่อยแท้ <laughs> จ้าบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมากตรงโคนเนี่ยยายหมีก็ได้โอกาสมา ข้างหลังนะคะต้นตาลนะคะเพื่อนๆต้นบักตาลนะคะต้นตาลด้วยค่ะดูพี่น้อง ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันคือเมื่อยแท้ <laughs> จ้าบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ริบหรี่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ชมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะก็โอเคนะคะ ตรงนี้ก็หวานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นู่นตะวันกำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆริบหรี่เต็มเลยไปเห็ดยังกินเนาะเพราะท่านเดี๋ยวว่าสิเห็ดยังกินมันคือเมื่อยตอนเอามือนี้ ดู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 บักตาลหล่นจ้ะ ลังนกนะคะ ค่ำมาแล้วนะคะค่ำมาแล้วนะคะ สวยงามจ้า นะคะ <laughs> ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมากตรงโคนเนี่ย ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมากตรงโคนเนี่ยตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงเย็นนะคะยังไม่ได้ออกจากทุ่งนานะคะเพื่อนๆคนหนึ่งก็ยัง ถากหญ้าอยู่นะคะตัดหญ้าอยู่นะคะ ข้าวเขียวตะจีนะคะ คาดว่าคงได้นะคะปีนี้เนาะข้าวคงได้อยู่แหละประมาณนะคะ เต็มเลยไปเห็ดยังกินเนาะเพราะท่านเดี๋ยวว่าสิเห็ดยังกินมันคือเมื่อยตอนเอามือนี้ ดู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 บักตาลหล่นจ้ะ ลังนกมันคือเมื่อยแท้ <laughs> จ้าบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ บักตาลล่นหลายตาลสุกล่นหลายแห้งเอาไปเฮ็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮา ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ ตรงนี้ก็หวานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นู่นตะวันกำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆรีบๆเสียดายอ่ะ ไอ้น้อยที่เฮ็ดให้กินเนาะ นะจ๊ะนะจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆไม่ยุ่งก็จะเป็นเพิ่นอยากกัดนะคะ ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมากตรงโคนเนี่ยยายหมีก็ได้โอกาสมา ข้างหลังนะคะต้นตาลนะคะเพื่อนๆต้นบักตาลนะคะต้นตาลด้วยค่ะดูพี่น้อง ข้าวเขียวตะจีนะคะ คาดว่าคงได้นะคะปีนี้เนาะข้าวคงได้อยู่แหละประมาณนะคะ ก็โอเคนะคะ ตรงนี้ก็หวานเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นู่นตะวันกำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆรีบๆกระจอกก็หล่นลงมานะคะ ดูค่ะดูเพื่อนๆนะคะ เสียงขบเสียงเขียดนะคะ ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมากตรงโคนเนี่ยยายหมีก็ได้โอกาสมา ข้างหลังนะคะต้นตาลนะคะเพื่อนๆต้นบักตาลนะคะต้นตาลด้วยค่ะดูพี่น้อง ต้นตาลลูกตาลหล่นเต็มเลยเสียดายมากเลยจ้ะ หล่นเต็มกันนาเลยเบิ่งตีละเบิ่งตีละ หลายแห่งเต็มเลยไปเห็ดยังกินเนาะเพราะท่านเดี๋ยวว่าสิเห็ดยังกินมาคือเมื่อยตอนเอามือนี้ ดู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 บักตาลหล่นจ้ะ ลังนกไปเห็ดกินบ่นี่ อุ้ยลงในงานหน้าเต็มเลยน่ะ ยายหมีก็ได้โอกาสมา ข้างหลังนะคะต้นตาลนะคะเพื่อนๆต้นบักตาลนะคะต้นตาลด้วยค่ะดูพี่น้อง บักตาลล่นหลายตาลสุกล่นหลายแห้งเอาไปเห็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮาเฮ้ยยุงก็จะเป็นเพิ่นอยากกัดนะคะ ริบหรี่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะไปเฮ็ดกินบ่นี่ อุ้ยลงในงานหน้าเต็มเลยน่ะ ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เฮ้ยยุงก็จะเป็นเพิ่นอยากกัดนะคะ มันคือเมื่อยแท้ <laughs> จ้าบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ บักตาลล่นหลายตาลสุกล่นหลายแห้งเอาไปเฮ็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮา เคยไถทำกำลังงามจ้าพี่น้องกำลังงามจ้า ตะวันกำลังจะตกดินเด้อ ต้นตาลลูกตาลหล่นเต็มเลยเสียดายมากเลยจ้ะ หล่นเต็มกันนาเลยเบิ่งตีละเบิ่งตีละ หลายแห้งนะ ข้าวเขียวตะจีนะคะ คาดว่าคงได้นะคะ ปีนี้เนาะข้าวคงได้อยู่แหละประมาณนะคะ ตรงโคนต้นตาลนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมาก ตรงโคนเนี่ย หล่นเต็มเลยพี่น้องตาลสุกมึงนะ ตาลสุกหล่นเฮ้ยยุงก็จะเป็นเพิ่นอยากกัดนะคะ จ้ะหลายแห้งนะจ๊ะ มาหว่านปุ๋ยด้วยจ้าเพื่อนๆนะคะ กระจอกก็หล่นลงมานะคะ ดูค่ะดูเพื่อนๆนะคะ เสียงขบเสียงเขียดนะคะ บักตาลล่นหลายตาลสุกล่นหลายแห้งเอาไปเฮ็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮา หล่นเต็มเลยพี่น้องตาลสุกมึงนะ ตาลสุกหล่น ยุงเยอะมากเลยอ่ะยุงเยอะมาก ตรงโคนเนี่ยไปเฮ็ดกินบ่นี่ อุ้ยลงในงานหน้าเต็มเลยน่ะ เต็มเลยไปเฮ็ดหยังกินเนาะบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดหยังกินมันคือเมื่อยตอนเอามื้อนี้ ดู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 บักตาลหล่นจ้ะ ลังนกบักตาลหล่นหลายตาลสุกหล่นหลายแห้งเอาไปเฮ็ดขนมกินบ่นี่ อุ้ยนี่กำลังขึ้นเต็มเลยนะจ้าต้นตาลของเฮา มันคือเมื่อยแท้ <laughs> จ้าบ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปเฮ็ดกินบ่นี่ อุ้ยลงในงานหน้าเต็มเลยน่ะ ริบหรี่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามา ชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้า อยู่ทุ่งนาอีกแล้วจ้า ทุ่งนาแดนนี้ค่ะ หล่นเต็มเลยพี่น้องตาลสุกมึงนะ ตาลสุกหล่นกระจอกก็หล่นลงมานะคะ ดูค่ะดูเพื่อนๆนะคะ เสียงขบเสียงเขียดนะคะ กระจอกก็หล่นลงมานะคะ